แล้วก็ตอบกลับขวดละสิบบาทค่ะแบบแก้วก็มีนะคะใส่เนื้อลำไยแน่นๆสิบห้าบาทเองหวานธรรมชาติไม่ได้แต่งกลิ่นด้วยแล้วลูกค้าอีกคนก็เข้ามาสั่งโอ้โหลำไยเนื้อแน่นๆแบบนี้ขอสักแก้วหนึ่งชิมก่อนสิเห็นคนต่อแถวกันแน่นเลยแล้วลูกค้าคนที่สามพอชิมน้ำลำไยก็ตาโตพูดขึ้นมาเฮ้ยน้ำลำไยหวานละมุนไม่หวานแหลมเกินไปพี่ซื้ออีกสามขวดแล้วก็สามแก้วค่ะแล้วแก้วก็ยื่นน้ำลำไยแบบเนื้อล้นๆให้ลูกค้าถ้าชอบกลับมาซื้ออีกได้นะคะหนูจะทำสดใหม่ทุกวันเลยค่ะพอคนเป็นพ่อเห็นแก้วขายดีก็ยิ้มอย่างภูมิใจเมื่อเธอเคยเจ็บเธอก็ไม่อยากให้ใครเจ็บซ้ำเธอจึงเปิดร้านเล็กๆรับลำไยที่ไม่ได้กดราคาแล้วเธอก็เปิดรับลำไยในราคากิโลกรัมละสิบแปดบาทชาวสวนก็พากันต่อคิวมาขายลำไยให้กับแก้วแล้วลุงชาวสวนก็ถามแก้วขึ้นมาด้วยความประหลาดใจแก้วหนูแน่ใจเหรอว่าจะรับลำไยตั้งราคาสิบแปดบาทเลยอะฝั่งร้านเจ๊หวันยังให้แค่สิบบาทเองนะแก้วยิ้มให้ลุงอย่างจริงใจแล้วตอบกลับแน่ใจค่ะลุงหนูผ่านจุดที่ถูกกดดันและดูถูกมาแล้วและหนูก็รู้ว่าลำไยบ้านเรามันมีค่าแค่ไหนหนูรับมาในราคาสิบแปดบาทหนูจะเอาไปขายเองแล้วก็หาทางเองค่ะแล้วป้าชาวสวนก็จับมือแก้วแล้วพูดกับแก้วขอให้หนูเจริญเจริญนะลูกขอบใจหนูมากนะที่ไม่ทิ้งชาวสวนอย่างพวกเราส่วนเจ๊หวันเห็นแบบนั้นยืนมองฝั่งตรงข้ามและกอดอกด้วยสีหน้าเคร่งเครียดยีเด็กเมื่อวานซืนคิดว่าแกแน่มากใช่ไหมถึงมาทำแบบนี้กับฉันน่ะคนเคยครองตลาดจะยอมให้เด็กหน้าใหม่แย่งซีนได้ยังไงและในเมื่อราคาถูกใจคนขายแต่เจ็บใจคนกลางแล้วต่อมาเจ๊หวันนั่งจิบกาแฟและยกโทรศัพท์โทรหาลูกน้องไปสั่งร้านน้ำแข็งไม่ให้ส่งของให้มันแล้วก็ปล่อยข่าวลือว่าลำไยของมันเนี่ยทำไม่สะอาดลูกน้องอีกฝั่งได้ยินแบบนั้นก็กังวลและถามกลับเจ๊เราทำแบบนั้นมันจะไม่แรงไปหรอเจ๊หวันยิ้มโกงๆและตอบกลับมันไม่แรงไปหรอกแบบนี้สิดีมันจะได้รู้ว่าใครใหญ่ที่สุดในตลาดนี้และออเดอร์ใหญ่ครั้งแรกของแก้วกับพังเพ่อมือใครบางคนแต่เรื่องนี้แก้วรู้ดีว่าไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชคร้ายและแล้วรถกระบะที่ส่งน้ำลำไยก็เสียกลางทางแล้วผู้จัดการโรงแรมก็โทรมาหาแก้วคุณแก้วครับของยังมาไม่ถึงเลยนะและตอนนี้ลูกค้าก็